สวัสดีครับนะคลิปนี้รีวิวขายรอก1ตัวนะครับ เป็นรอกมือ2นะครับสภาพถือว่ายังสวยเลยนะครับมือ2หมุนซ้ายรอบ7นะครับ ทาทูล่ารหัส100นะครับตัวนี้ spool สีทองนะครับทีวิงสีทองนะครับ สภาพรอกมีรอยสีกระเทาะนิดนึงนะฮะเดี๋ยวหาแป๊บนึงนะฮะ จำไม่ได้นี่นะครับตรงฝาแม่เหล็กนะครับสีกระเทาะไปนะครับ นิดเดียวเองนะครับ ส่วนรอยถลอกอย่างอื่นก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็เลยบอกว่าเป็นรอกถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ ถือว่ายังสวยนะครับด้านล่างอีกนิดนึงนะครับนี่ นะครับ ตัวนี้ผมล้างเคลียร์ระบบให้หมดแล้วนะครับทั้งตัวนะครับ ถอดละเอียดทั้งตัวแล้วก็เปลี่ยนจระบีเปลี่ยนน้ำมันลูกปืนใหม่นะครับ จระบีผ้าเบรกใหม่นะครับ เช็คเฟืองตัวหนอนเช็คเขาควายไม่มีสึกนะครับการทำงานทุกอย่างปกติหมดนะครับไม่มีติดขัดสะดุดนะครับใส่จระบีเฟืองตัวหนอนให้เรียบร้อยนะครับ ลูกปืน spool นะครับลื่นเงียบนะครับลื่นปกตินะครับไหลๆนะครับ เป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับลูกปืนสแตนเลส แขนหมุนนะครับลื่นๆเบาๆนะครับนุ่มนวลนะครับนี่ นะครับ เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับจระบีน้ำมันนะครับก็เลยลื่นนะครับ ความลื่นของลูกปืนนะครับ ร่องรอย นะครับมาดู ที่เห็น ก็ที่ชี้ให้ดูต้นคลิปนะครับ2จุดนะครับตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ตรงอื่นไม่มีแล้วนะครับ รอบ 7.3 มีแต่ตัวรอกไม่มีกล่องนะครับเอามีแขน รอยด่างๆนะครับอย่างนี้นะครับนี่นะครับ หมุนซ้ายรอบ 7 ใครหาไว้ใช้งานอยู่ไหมตัวนี้ราคา 3,000 บาทถ้วนนะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับกับสภาพรอกแล้วก็ผมได้ล้างเปลี่ยนจระบีให้ใหม่แล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เฟืองเนียนนะครับรอบ 7 เฟืองเนียนนะครับ เปิดมา ลูกปืนเป็นสแตนเลสนะครับ spool สีทองนะครับ spool นี่จะมีสีซีดฝั่งนี้หน่อยนะครับเห็นไหม สีซีดนะครับฝั่งนี้ไม่ได้ซีดนะครับฝั่งนี้ซีดนะครับ แกน spool นะครับสลัก spool นะครับสวยๆไม่งอไม่คดนะครับ ถ้วยนะครับ spool ของเขานะครับตรงรุ่นนะครับทาทูล่า100นะครับ เนี่ยรอกทำความสะอาดให้แล้วนะครับ มันก็เลยสะอาดแบบนี้นะครับก็เลยไม่ได้มีอะไรให้ รีวิวเยอะแยะมากมายนะครับตัวนี้ 3,000 บาทพร้อมส่งนะครับ ใครหารอกหมุนซ้ายนะครับรอบ7นะครับไปใช้งานก็ ตัวนี้นะครับถือว่าไม่แพงนะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับพร้อมใช้งานเลย 3,000 บาทนะครับนะ พร้อมส่งสนใจก็ พิมพ์จองใต้คลิปได้เลยสำหรับคนเห็นคลิปนี้ในเพจถ้าใครเห็นคลิปนี้ใน YouTube ก็เข้าเพจมานะครับ มาพิมพ์จองในเพจนะครับ เหมือนเดิมนะครับใน YouTube เอาไว้ให้เผยแพร่ให้รับชมเฉยๆนะครับ มันติดต่อทักคุยอะไรกันไม่ได้เนาะ มาในเพจนะครับมาในเพจนะครับ ความลื่นนะครับรอกก็สะอาดนะครับ 3,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ น็อตอันนี้ไม่ใช่น็อตเดิมมันนะครับน็อตเดิมมันก็ต้องเป็นสีออกทองๆนะครับ เอ้ยสีออกแดงๆสีออกแดงเป็นสีแดงใช่ไหมหรือสีเงินผมจำไม่ได้แต่นี้ไม่ใช่ของเดิมนะ อ่ะก็แจ้งไว้ไม่มีอะไรมากก็ มันก็ยังสวยอยู่นะครับไม่ได้ ถลอกสีถลอกอะไรนะครับหัวน็อต 3,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับสนใจก็พิมพ์จองได้เลยนะครับสำหรับใครเห็นคลิปนี้ในเพจนะครับ